หลายคนรอคอยแล้วค่ะจะได้ชมกันปีซีซั่น2
ถามพี่แหละ
ถามผมครับ
ได้หมดเลยค่ะ
ตามกัน
นี่จะเป็นอะไรค่ะ
อะไรนะคะ
อ่ะวันนี้จะได้ชมกันละซีซั่น2ที่รอคอย
โอเคค่ะ เชิญค่ะพี่เต้
เดี๋ยวนะครับ
ที่เรา
เมื่อกี้ผมชุลมุนอยู่คำถามคืออะไรนะครับ
อย่าเกี่ยงกันค่ะอย่าเกี่ยงกัน
คำถามคือขอโทษครับ
คือวันนี้หลายคนแบบรอคอยแล้วค่ะที่จะได้ชมเรื่องสองเอาง่ายๆคือ
ครับ
หลายคนบอกว่า มันน่าดูมันจะขมมันจะครบรสยังไงวันนี้EP แรกจะเปิดขนาดไหนคะ
โอ้โหเสิร์ฟขนาดไหน ผมว่า5 นาทีแรกก็รู้เรื่องเลยนะครับ ก็
สุดยอด
มีหลาย ๆ มุมครับ แล้วก็มีอย่างที่เคยเรียนแล้วมีหลาย ๆ คู่เพิ่มขึ้นมา ผมว่า
ค่ะ
แฟน ๆ ที่ติดตามทุกคู่ก็จะได้ เดินทางไปกับความสัมพันธ์ของเขาเหล่านั้นแน่ ๆ ครับ ทั้งขมและหวาน
ว้า
นี่ spoil ไหมเนี่ย
เอาที่ต่อค่ะ
ก็ Level Up ค่ะ
เออ
จาก PIT BABE The Series ซีซั่น1มาเป็นซีซั่น2เนาะ เราก็มี keyword ว่า Level Up เพราะฉะนั้นทุกอย่าง up หมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวละคร ที่เรื่องราวก็เติบโตขึ้นนะคะ Level Up ขึ้น ทีมงานพวกเราก็ Level Up เหมือนกัน นักแสดงทุกคน Level Up หมด แล้วก็ Production ก็ Level Up ทุกอย่าง Level Up หมดจริงๆค่ะ
มันเข้มข้นกว่าเดิม
เข้มข้นกว่าเดิมไหมคะพี่เอ
5 นาทีรู้เรื่องครับ
ไม่บอก
บอกไปเลยว่าซีนเปิด
ถ้ากระพริบตาใน5
ซีนแบบ
นาทีถ้าไม่รู้เรื่องถ้าดูไม่รู้เรื่องคือจบเลยนะคะ
ลืมตาตลอด 50 นาทีนี้ดีกว่าครับ
ลืมตาให้กว้างๆไว้เลยค่ะ
ค่ะ
สนุกแน่ๆค่ะ คือบางอย่างมันก็
มันก็
spoil ไม่ได้เนาะ spoil ไม่ได้ เพราะว่าต้องบอกว่าโดยความที่มัน level up ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นมันก็จะมีหลายสิ่งค่ะ ที่มันอาจจะเป็นแบบนี้แต่อาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้ หรืออาจจะแบบ คนนี้มานึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแต่มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ รู้เรื่องไหมเนี่ย
ผมรู้แม่พูดถึงเรื่องอะไร
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างวันนี้ก็คือฤดูกาลแข่งขันเลยใช่ไหมคะจะได้เห็นกัน
พวกเรารู้
คือสิ่งสำคัญก็คือ PIT BABE The Series เป็นซีรีส์ของนักแข่งรถค่ะ
ค่ะ
เราก็ยังคงความเข้มข้นของการแข่งรถอยู่ ซึ่งในครั้งนี้เราก็จะเปลี่ยน location ของการแข่งรถใหม่ใช่ไหมคะพี่เตอร์
ครับเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนวิธีการจากภาคหนึ่งมาครับ โดยการให้มันสนุกขึ้น แล้วก็หลากหลายขึ้น แล้วก็ เข้มข้นขึ้น
เราก็ไม่ได้ไปแข่งกันที่สนามเดิม ตอนนี้เราก็จะเป็น race ที่แบบ
Street ใช่ไหม
เป็น street race นะคะ แล้วก็มี night race อะไรเงี้ย ก็จะแบบเป็นการแข่งขันที่แบบหลากหลายขึ้น แล้วก็ได้ลุ้นกัน นอกเหนือไปจากเรื่องของการแข่งรถก็เป็นเรื่องของพลังพิเศษนะคะ ที่ตัวละครบางตัวที่ต่อเนื่องกันมาเนาะ เราก็รู้ว่าเขามีพลังพิเศษ ไอ้ตัวพลังพิเศษนี่แหละมันก็เป็นปัญหา สำคัญของซีซั่น2ด้วยเหมือนกัน และในแง่ของความรักความสัมพันธ์ของแต่ละคู่ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน จากคนที่ รักกันในซีซั่นที่แล้วมาซีซั่นนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ได้อย่างราบรื่นหรือเปล่า
โอ้ย
หรือในบางคู่ที่แบบ ซีซั่นที่แล้วเหมือนแบบเมื่อเอยเมื่อนั้นกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะซีซั่นนี้ก็อาจจะแบบเอ๊ะมีโอกาสได้ลงตัวกันไหมลงเอยกันไหมอะไรเงี้ยโอ้ยมีอะไรเต็มไปหมดเลย
ไม่เคย top 10 นะครับ
อ๋อ spoil เหรอ
ไม่รู้
spoil ไปแล้วว่าแค่เปิด EP แรกก็เหมือนกับ สนามแข่งก็เปลี่ยนมือทีไปแล้ว
จบแล้ว
จบกัน
โอ้โหคุณไม่แพ้
เป็นแมวแก่อีกแล้วผม
ไงล่ะไงล่ะ
ก็นั่นแหละอย่างใน trailer เราได้เห็นกันก็โดนล้มไปแล้วซีซั่นนี้ก็ มันมีเรื่องราวอีกเยอะ มันพูดไม่ค่อยได้ครับ มันเป็นการ spoil
คิงโดนล้มไปแล้วค่ะ
โดนล้มแบบมีเหตุผล ไม่ได้โดนล้มแบบ แพ้อย่างนั้นเออพูดให้มันดูดีอยู่
แพ้ละ
อย่างในแบบคลิปที่แบบ trailer หรือตัวอย่างอะไรแบบ เขาจะแบบมีความหวานซ่อนความหวานอยู่ในนั้นความเป็นปกติ แต่ทุกคนจะได้รับฟังว่าเรื่องนี้จะแบบแนวแบบ เฉือนฟาดฟันต้องเข้มข้นต้องขมอะไรอย่างเงี้ย
หวานเหรอพี่ว่าหวานน้อยส่วนใหญ่จะเผ็ด
หวานน้อย
ออกไปในแนวเผ็ดมากกว่าค่ะ
ออกแนวเผ็ดมาก
แซ่บ ออกไปในแนวแซ่บมากกว่า